แล้วก็มองไปสุดเห็น ฝูงโคฝูงควายเนี่ยนะ เต็มสระโบกกรณี ไปเจออะไร ไปเจอเสาหินอโศก ยอดเสาหิน ปกติเราเห็นเป็นหัวสิงใช่ไหม นี่เป็นรูปวัว นะ นึกอะไรได้ โคนำฝูงคือ อรหันต์ผู้ย่าเปรียบโคนำฝูงเปรียบเหมือนอรหันต์ โคใช้งานมีกำลังเปรียบเหมือนอนาคามี โครุ่นหนุ่มสาวเปรียบเหมือน สกทาคามี โคสู้ผอม นะ เปรียบเหมือนอะไรโสดาบัน นะ ส่วนโคแรกเกิดในวันนั้น ร้องตามเสียงแม่ไป ว่ายน้ำ ถึงฝั่งได้โดยสวัสดี ข้ามฝั่งแม่น้ำ ก็คือ สัทธานุสารีกับธรรมานุสารี พระเจ้าโศกนี่ไม่ธรรมดา แสดงรู้พระสูตรเยอะเหมือนกันนะ นอกจากเอาหัวสิง ซึ่งพระเจ้าตรัสว่าสีหะเป็นชื่อแทนตถาคต หนึ่งในชื่อแทนพระพุทธเจ้าเนี่ยมี30กว่าชื่อ สีหะราชสีห์นะเป็นหนึ่งในชื่อแทนพระองค์
ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปยังบุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีด้วยนะ ขอเจริญพร